ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับวันนี้อ่าเป็น อี พี ที่ห้าในเรื่องของรูปร่าง อ่าสองมิติ ครับก็เดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้กันก็อย่าลืมไปทบทวนอันเดิมนะครับอ่าอันเดิมแล้วก็ส่งงานกลับมาให้เรียบร้อยครูก็พยายาม เอ่อไม่สั่งงานเยอะมากนะครับเอาเท่าที่เราพอทำได้อ่ะก็พยายามทำแล้วก็ส่งมานะครับ อ่ะก็วันนี้ใครไม่ทันก็ตามไปดูที่ช่อง Artrider Studio ได้นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยเอาตรงนี้นะ Artrider Studio เข้าไปนักเรียนก็จะเจอเนื้องานที่ครูทำช่องไว้ก็ทำมาจะจะสิบกว่าปีแล้วช่องนี้นะครับเรียนก็เข้าไปดูติดตามได้ก็มีเนื้อหาอะไรที่เราพอเรียนรู้ได้เราเรียนว่างก็เข้าไปดูได้นะครับหรือเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนออนไลน์กันนะครับไหนก็กดติดตาม Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ <laughs> ภาษายูทูบเบอร์เลยตอนนี้เราครูก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับเรียนก็ปรับตัวตามตามสภาพเรียนไปตามนี้ก่อนนะครับคุณครูเข้าใจว่าบางคนก็มีโทรศัพท์เครื่องเล็กบางทีตัวหนังสือเล็กๆก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับอ่านไม่ออกครูก็พยายามทำเป็นตัวใหญ่ให้แล้วก็พยายามอธิบายให้ให้ชัดเจนเพียงแต่ว่านักเรียนก็ต้องพยายามดูให้จบนะครับไม่เข้าใจก็กรอซ้ำไปซ้ำมานะ ยังไงก็อย่าลืมปฏิบัติงานด้วยนะครับบางทีมันก็มีงานบางทีบางคลิปก็อาจจะไม่มีงานมีงานน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับตามสภาพคุณครูก็สอนตามตัวชี้วัดนะครับก่อนจะเข้าบทเรียนก็ เกริ่นนำไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอเค อ่าดูกันสักนิดนึงนะครับในเรื่องของรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราจะต้องเรียนกันอ่ะหนังสือมันเล็กนะครับถ้าใครเป็น iPad ก็จะชัดเจนใครเป็นโทรศัพท์ธรรมดามาอ่านไม่ชัดฉะนั้นหนึ่งครูก็จะอธิบายให้ฟังนะครับอ่ามันจะมีลักษณะเนี่ยของลักษณะของรูปร่างเนี่ยมันจะเห็นเพียงแค่สองมิติคือกว้างกับยาว กว้างกับยาวอ่ะกว้างกับยาวเห็นอย่างนี้กว้าง ยาวเห็นแค่นี้นะครับกว้างกับยาวอ่ะจะไม่เห็นความหนา มันจะไม่เห็นความหนานะครับนักเรียนมันจะเห็นแค่โครงสร้างรอบนอกเท่านั้นเองในแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งคือรูปร่างเรขาคณิตอย่างเช่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมคางหมูหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบรูปร่างเรขาคณิตอ่ะก็คือมันมีเหลี่ยมสามารถบอกได้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมอันนี้มันเป็นวงกลมอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้มันเป็นหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยพวกนี้เขาจะเรียกว่ารูปร่างเรขาคณิตไม่แสดงความหนานะครับเห็นแค่กว้างกับยาวเห็นเป็นแบนนะ มาดูแบบที่สองอ่ะเลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นก่อน อ่า แบบที่สองคือลักษณะที่เป็นแบบ อิสระอิสระหมายความว่าไง คือไม่สามารถบอกได้มันเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะถ้าบอกได้มันจะเป็นเลขาคณิตแต่นี้บอกไม่ได้จึงใช้คำว่านะเป็นรูปร่างอิสระคือไม่มีรูปแบบนะครับหรือทิศทางสามารถเปลี่ยนไปตามลักษณะของธรรมชาติเนี่ยลองดูนะครับอ่ารูปร่างของ อ่ารูปร่างของอะไรดอกไม้รูปร่างต้น รูปร่างต้นไม้ อันนี้ตัวอะไรแมลงปอนะครับ อ่าใบไม้แหมนกเข้ามาอ่า รูปร่างของส้มนี่เห็นไหม สังเกตไหมครับว่า เส้นเนี่ยเขาไม่ไม่เชื่อมต่อ นะครับไม่มีอะไรเชื่อมต่อด้านในเห็นแต่เส้น อะไร เส้นรอบนอก เห็นแต่เส้นรอบนอกเห็นความแตกต่างไหมครับ รูปร่างเลขาคณิต รูปร่างอิสระ เป็นแบนไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่เส้นรอบนอก เห็นไหม ฮะ อ่าเราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ สองมิติ อ่ะรูปร่างเห็นสองมิติกว้างกับยาว กว้างกับยาวไม่แสดงความหนา ไม่แสดงความหนา ลักษณะเห็นแต่เส้นที่มันอยู่รอบนอกนะครับนี่คือหลักการเบื้องต้น นะที่นักเรียนต้องทราบก่อนนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวคุณครูจะลองสาธิตให้ดูก่อนนะครับสาธิตให้ดูก่อนเรามาดูที่รูปส้มเห็นไหมครับที่รูปส้มอ่ะก็จะเห็นอย่างที่ครูบอกนะครับเห็นอย่างที่ครูบอกอ่ะเนี่ย เห็นยังไงเห็นแต่เส้นรอบนอก เห็นไหมครับ อ่าอยู่จากตัวอย่างก็ได้นะตัวอย่างก็ได้ตัวอย่างมีอยู่เห็นป่ะว่ามันจะเห็นแต่เส้นรอบนอกเรามาดูภาพที่หนึ่งสิถ้าจะวาดเป็นรูปร่างเราจะวาดยังไง ครับวาดยังไงก็เห็นแต่เส้นรอบ รอบนอกเห็นไหมครับ วาดยังไง อย่างนี้นะครับ ถ้ามีตรงนี้เมื่อไหร่ ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้ว อ่าไม่ใช่แล้วเราเห็นแต่เส้นรอบนอกนะครับมาดูลองวาดข้อสองดูเห็นยังไง อ่ะ นี่นะครับ อ่ะลองดู นี่คือลักษณะรูปร่างนะครับที่เห็นสองมิติเห็นแบนๆเห็นแค่กว้างกับยาวเห็นแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็จัดว่าอ่ะ ชุอ่าลองดูอ่าเรามาดูอันนี้ ดูนี้นะครับ อ่าดูซิมันเป็นยังไง ของของขวัญลักษณะคือเห็นแต่เส้นรอบ นอกเวลาเราวาดก็เห็นแบบนี้ อ่ะ อ่าเดี๋ยวครูค้างไว้แป๊บหนึ่ง iPad มันแก้ให้โอเคอ่านี่แบบนี้เอาเอาคุณครูเลื่อน เลื่อนกรอบตัวเองก่อนอ่า เห็นไหมอ่าไปดูต่อไปดูสีลูกลักบี้ลักบี้เห็นยังไงเหมือนเดิมครับเห็นแต่เส้น เส้นที่มันอยู่ด้านนอกโอเคโอ้ เราว่าก็ แค่นี้เองเสร็จแล้ว อ่ะเห็นแต่รูปร่างอย่าไปเติมอะไรข้างในนะถ้าเติมเมื่อไหร่ผิดเลยผิดเลยอ่ามาดูข้อห้าปลา เห็นยังไงเห็นแบบนี้เห็นแต่เส้นรอบ รอบนอกครับเราวาดก็ ครับก็ดูตามแบบไป อ่า โอเค อ่ะอย่างนี้เรียกว่ารูปร่างเลขารูปร่างเลขาคณิตหรือรูปร่างอิสระเรามาดูว่างว่าอันไหนมันเป็นเลขาคณิตนะครับอ่าอันแรกเราบอกได้มันเป็นทรงกลมก็เป็นเลขาคณิต ครับเป็นเลขาคณิตนะอันที่สองบอกได้ไหมลักษณะเป็นทรงกระบอก เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครับ อ่ะ เป็นกี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม เป็นวงรี อันนี้เป็นรูปร่างอะไร อิสระเพราะไม่สามารถบอกได้ว่า มันเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ไม่ได้อย่างนี้เป็นเรียกว่าอิสระนะครับที่แสดงเส้นรอบนอกโอเคเนาะพอเข้าใจเนาะ ครับแบบนี้นะ อ่าก็จบลงไปสำหรับเรื่องของรูปร่างสองมิตินะครับรูปร่างสองมิติรูปร่างแบบเลขาคณิตรูปร่างแบบอิสระแยกให้ออกนะครับว่าอันไหนเป็นเลขาคณิตเลขาคณิตสามารถบอกชื่อได้สี่เหลี่ยมวงกลมวงรี ส่วนอิสระก็คือมันไม่บอกรูปร่างลักษณะที่เราพูดมาเมื่อสักครู่นี้เช่นมันอาจจะเป็นรูปร่างของต้นไม้รูปร่างของดอกไม้รูปร่างของแมลงอ่ามันไม่เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่จัดว่าเป็นรูปร่างแบบอิสระนะครับเห็นแค่เส้นรอบนอกอ่าเห็นสองมิติกว้างกับยาวแค่นั้นนะครับนะก็ใครไม่เข้าใจก็เปิดกอกลับไปกลับมานะครูเข้าใจบางทีโทรศัพท์มันเล็กครูลองเช็คจากรูปที่นักเรียนส่งมาให้ครูก็วิเคราะห์แล้วแหละบางทีเขียนตัวหนังสือยุบยับนะเรียนอ่านไม่เห็นหรอกครูอธิบายให้ชัด เข้าใจง่ายกว่าเนาะอ่ะทีนี้ เอางานไหม เอางานป่ะ เอาไหม <laughs> วันนี้นะครับไม่ไม่มีภาระงานนะวันนี้ให้พักหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเรียนในเรื่องของ อี พี ที่หกในเรื่องของรูปทรง รูปทรงเลขาคณิตรูปทรงอิสระ อันนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำควบคู่กันเพื่อแยกให้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงมันต่างกันยังไงนะครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำงานเที่ยวเดียวได้สองชิ้นนะดีป่ะนะครับแต่แต่อย่าเพิ่งปิด YouTube ครู ให้นักเรียนนะครับนักเรียนตั้งแต่ดูคลิปมานักเรียนจะเห็นมีตัวแรกอ่ะตัวเลขแทรกเข้ามานะครับจะมีทั้งหมดหกตัว อ่ะให้นักเรียนนะครับเขียนเลขทั้งหมดหกตัวเนี้ยพร้อมชื่อนามสกุลปอเลขที่ นะถ่ายรูปส่งมาให้ครูแบบนี้ตามตัวอย่างตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะ อ่าครูก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ได้ดูแล้วนะครับก็จะได้เลขทั้งหกตัวครบใครไม่ได้ดูใครปิดก่อนก็อดมันก็จะหายไปเลขสองเลขนะครับใครเขียนมาให้ครบครูก็จะเช็คว่าอ่าได้ดูแล้วรับทราบแล้วนะครับอ่าอย่าลืมนะมันมีหกตัวนะครับเขียนครบชุดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูพร้อมชื่อนามสกุลปอเลขที่ตามตัวอย่างนะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใน อี พี ที่หกนะครับในเรื่องของรูปทรงสามมิติอ่าดูซิว่าจะแตกต่างกับรูปร่างสองมิติยังไงนะครับพบกันในสัปดาห์หน้าสวัสดีนะครับบ๊ายบาย